ทหารพรานยะลาเตรียมพร้อมแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์วิกฤตไฟฟ้า เฝ้าระวังเสาส่งไฟฟ้าเข้มงวดค่ะ ทหารพรานประจำจุดตรวจพงยือไรจังหวัดยะลาออกตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยบริเวณรอบเสาส่งไฟฟ้า ในพื้นที่รับผิดชอบ หลังพลโทวลิตโรจนภักดีแม่ทัพภาคที่ 4 สั่งการให้ทุกหน่วยปฏิบัติในพื้นที่เฝ้าระวังเสาส่งไฟฟ้าในพื้นที่เสี่ยง เพื่อรองรับวิกฤตการณ์กรณีแหล่งก๊าซ JDA ปิดซ่อมบำรุง ระหว่างวันที่ 13 มิถุนายนถึง 10 กรกฎาคม ซึ่งอาจมีผลต่อไฟฟ้าทั้งระบบในพื้นที่ภาคใต้ และเตรียมความพร้อมปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ หากเกิดสถานการณ์วิกฤตอย่างทันเวลา โดยให้หน่วยจัดเตรียมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง ในส่วนที่จำเป็นต่อการปฏิบัติภารกิจ การให้แสงสว่าง ในการรักษาความปลอดภัยที่ตั้งฐานปฏิบัติการและการติดต่อสื่อสาร นอกจากนั้นยังให้ประสานขอความร่วมมือกับประชาชน ช่วยกันเฝ้าระวังและแจ้งเตือนความผิดปกติ พร้อมแจ้งทางสายด่วน 1341 ให้เจ้าหน้าที่ทราบตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ในช่วงเวลาดังกล่าว พร้อมสร้างความเข้าใจและรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันประหยัดพลังงาน โดยเฉพาะช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 22:30 น.ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานไฟฟ้าดับในพื้นที่